พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Kawasaki ในการแนะนำมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ล่าสุดทั้งหมด 7 โมเดล 11 รุ่น โดยล่าสุดเมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายน 2560 ที่ผ่านมา Kawasaki ได้มีการเชิญ dealer หรือว่าร้านจำหน่ายของตัวเอง มาร่วมงาน meeting แนะนำมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ทั้งหมด 7 โมเดล ซึ่งก็ประกอบไปด้วย W175 W250 Z900 RS Ninja 250 Ninja 400 ZX10R SE และ Ninja H2 SX ในช่วงงาน Motor Expo ที่จะมาถึงนี้ ไฮไลท์สำคัญของการเปิดตัวครั้งนี้ก็คือรุ่น Ninja 250 และ Ninja 400 ที่มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ โดยวางราคา Ninja 250 อยู่ที่ 179,500 บาท พร้อมส่งในช่วงเดือนธันวาคมที่จะมาถึง และ Ninja 400 Standard ราคาอยู่ที่ 196,000 บาท ราคาของ Ninja 400 รุ่น KRT หรือว่า Special Color อยู่ที่ 205,000 บาท ก็จะเห็นได้ว่าการเปิดตัวครั้งนี้นั้น Kawasaki วางจำหน่ายพร้อมกันระหว่าง Ninja 250 ที่เคยเลิกขายไปแล้ว วันนี้กลับมาทำตลาดใหม่ เพราะว่า Ninja 400 สามารถวางราคาที่สูงกว่า Ninja 250 ได้ โดยมีระยะแกปห่างราคาอยู่ประมาณ 16,500 บาท แต่ว่าก่อนหน้านั้นนะครับ Ninja 300 กับ Ninja 250 ราคาแตกต่างกันไม่มากนัก เพราะฉะนั้นการที่ Kawasaki ได้มีการเปลี่ยนแปลงนโยบาย เปลี่ยนแปลงโมเดล ยกเลิกการผลิต Ninja 300 ไป ทดแทนด้วย Ninja 400 จึงสามารถที่จะนำรุ่น Ninja 250 ที่มีส่วนต่างของราคาที่สามารถทำตลาดได้ โดยผู้ที่มีเงินรายได้น้อย หรือมีเงินที่ไม่มากพอ ก็ซื้อรุ่น Ninja 250 อัตราการผ่อนส่งอาจจะน้อยกว่าเล็กน้อย ส่วนใครต้องการความเร็วความแรงที่เหนือกว่านะครับ Ninja 400 ก็รับได้เป็นอย่างดีนะครับเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ของ Kawasaki นั้นกำลังจะสร้างความปวดหัวให้กับคู่แข่งทุกค่าย ทั้ง Honda ทั้ง Yamaha และก็ Suzuki อย่างไรก็ตามครับ Ninja 250 ที่มีราคาถูกกว่า Ninja 400 16,500 บาทนั้น แฟนๆ Kawasaki จะรู้สึกอย่างไรกับราคาที่แตกต่างกันตรงนี้ หลายคนอาจจะบอกว่าเพิ่มอีกนิดเดียวเล่น Ninja 400 ไปเลยดีกว่า เพราะฉะนั้นถ้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก็หมายความว่า Ninja 250 จะมียอดขายที่ไม่มากนัก ในขณะที่ Ninja 400 นะครับถ้าเปรียบเทียบราคากับ Ninja 300 รุ่นก่อนหน้า ก็จะเห็นว่ามีราคาที่แตกต่างกันอยู่ประมาณเพียงแค่ 1,500 บาทเท่านั้นเอง โดยราคารุ่น Standard สีธรรมดา 196,000 บาทนั้นนะครับเป็นราคาที่ทุกคนสามารถจับต้องได้ และก็เป็นราคาที่ผมคิดว่าน่าจะโดนใจผู้ใช้คนไทยได้เป็นอย่างดีนะครับเพราะราคาไม่ถึง 200,000 บาท ส่วนรุ่น KRT หรือว่า Kawasaki Racing Team สีพิเศษนั้น ราคาอยู่ที่ 205,000 บาท ตัวนี้อาจจะขายไม่ดีเท่าไหร่เพราะว่าราคาทะลุ 200,000 และหลายคนก็มองว่าเกินความจำเป็น สีธรรมดาก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้ว นับเป็นการพลิกแผนครั้งสำคัญของ Kawasaki ในปีนี้กับการที่เปิดตัวรุ่น Ninja 250 และ Ninja 400 พร้อมๆกัน ซึ่งจะบีบให้คู่แข่งขันทุกค่ายในขณะนี้เนี่ยอยู่ในภาวะที่กระอักกระอ่วม โดยเฉพาะ Yamaha YZF R3 นั้นเปรียบไปแล้วเหมือนกับการถูกบีบบนบีบล่าง ขณะที่ Suzuki ยังไม่มีการเปิดตัว GSX-R 300 Honda เองนะครับก็ยังไม่มีการเปิดตัวรุ่น CBR 300 RR ถ้าเปิดตัวมาแล้วโดน Kawasaki บีบบนและบีบล่างด้วยราคาที่แตกต่างกันไม่มากนัก อะไรจะเกิดขึ้นกับ Honda และ Suzuki Yamaha ในอนาคต รุ่นที่ 3 ที่มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการกับร้าน dealer ก็คือรุ่น W175 คันนี้นี่เอง นี่คือรุ่นพิเศษครับ W175 SE Special Edition วางราคาอยู่ที่ 86,000 บาท พร้อมส่งมอบในช่วงเดือนธันวาคมนี้เป็นต้นไป อีกรุ่นหนึ่งก็คือรุ่น W175 จุดที่แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดระหว่าง W175 SE และ W175 ธรรมดานั้นก็คือเรื่องของเบาะนั่งสีน้ำตาลนะครับเป็นเบาะหนังที่มีลอนคลื่นสวยงามมาก ขณะที่ W175 รุ่นธรรมดาราคาอยู่ที่ 83,000 บาท แตกต่างกันอยู่ประมาณ 3,000 บาทครับ ทั้ง 2 แบบพร้อมจำหน่ายอย่างเป็นทางการตั้งแต่เดือนธันวาคมเป็นต้นไป หลายคนที่สนใจมอเตอร์ไซค์สปอร์ตคลาสสิกบอกได้เลยครับว่า W175 นั้นเป็นมอเตอร์ไซค์ที่มีราคาย่อมเยาไม่แพงเกินไป ด้วยชื่อชั้นของ Kawasaki และความทนทานที่เหนือกว่ารถมอเตอร์ไซค์จากแบรนด์จีนหรือว่าแบรนด์คนไทยก็ตาม เพราะฉะนั้นทิศทางของ W175 จะเป็นอย่างไร ติดตามกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ ส่วนรุ่น W250 นะครับสปอร์ตคลาสสิกอีกรุ่นหนึ่งนั้น วางราคาอยู่ที่ 220,000 บาท รุ่นนี้ก็พร้อมจำหน่ายตั้งแต่เดือนมกราคมเป็นต้นไป ถัดมาก็คือรุ่น Z900 RS Cafe คันนี้นี่เอง Kawasaki เปิดราคา Z900 RS Cafe อยู่ที่ 505,000 บาท นี่คือตัวท็อปสุดนะครับในราคาที่ต้องบอกว่าครึ่งล้าน ขณะที่ Z900 RS รุ่นธรรมดา ราคาอยู่ที่ 485,000 บาท Z900 RS สีพิเศษนะครับราคาอยู่ที่ 499,000 บาท มีราคาที่แตกต่างกันอยู่ประมาณ 14,000 บาทครับ ส่วนราคาของ Z900 RS Cafe ที่มีหน้ากากนี้นะครับราคาแตกต่างจากรุ่นธรรมดา 20,000 บาทด้วยกัน ก็จะเห็นว่า Z900 RS นั้นมี 2 แบบให้เลือกและมี 3 สีที่แตกต่างกัน ราคาก็มี 3 ราคา ผมเคยบอกไปแล้วครับว่าราคาของ Z900 RS นั้นจะแพงกว่า Z900 ที่ผลิตในเมืองไทย เหตุเพราะว่าเป็นการนำเข้าจากญี่ปุ่น ราคาจึงแตกต่างจาก Z900 ค่อนข้างมากทีเดียวครับ รุ่นที่ 6 ที่มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการก็คือรุ่น ZX-10R SE ของปี 2018 ครับ เพิ่งจะมีการเปิดตัวไปที่งาน EICMA Show อิตาลีวันที่ 6 พฤศจิกายน 2560 ที่ผ่านมา Kawasaki ได้มีการนำเข้าสู่ตลาดเมืองไทยไว้จับจองอย่างเป็นทางการในงาน Motor Expo ที่จะมาถึง โดยวางราคาอยู่ที่ 885,000 บาท เป็นรุ่นท็อปสูงสุดนะครับ เพราะว่าราคาสูงกว่าใครเพื่อน รุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษครับ ฉลองแชมป์โลก World Superbike 2017 นะครับให้กับโจนาธานเรียนะครับ โดยมีการปรับปรุงในส่วนของระบบกันสะเทือนหน้าหลังใหม่ เป็นแบบ Electronic Suspension รุ่นแรกของ Kawasaki ครับ โดยให้ชื่อว่า KECS Kawasaki Electronic Control Suspension มีกล่อง ECU ควบคุมการทำงานของระบบนะครับในการประมวลผลรูปแบบการขับขี่ทุกๆ 10 วินาที ซึ่งระบบ KECS ตัวนี้มี 3 โหมดให้ขับขี่ครับ ก็คือ Road Track และก็ Manual นอกจากนี้แล้วยังมี Quick Shifter นะครับปรับเปลี่ยนเกียร์ขึ้นลงได้โดยไม่ต้องกำคลัตช์วงล้อหน้าหลัง forged อลูมิเนียม 7 ก้านนะครับให้การขับขี่ที่สมบูรณ์แบบเป็นอย่างยิ่ง ด้วยราคาค่าตัว 885,000 บาทครับ หลายคนอาจยังไม่ทราบครับว่า Ninja ZX-10R นั้นมีแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 210 แรงม้า เมื่อ ram air ทำงานเต็มที่ หมายความว่าระบบอัดอากาศที่เข้าทางช่อง ram air นั้นมีแรงดันมากพอจะทำให้พลังแรงม้าที่เพิ่มสูงขึ้นจนถึง 210 แรงม้าจากเดิมๆนะครับที่ทำได้ประมาณ 200 PS หรือว่า 200 แรงม้านั่นเองครับ โดยในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานี้ต้องบอกกับคุณผู้ชมเลยครับว่าซุปเปอร์สปอร์ต 1,000 ซีซีของเมืองไทย Kawasaki นั้นเป็นผู้นำอันดับที่ 1 ด้วยตระกูลของ Ninja ZX-10R นั่นเองครับ รุ่นที่ 7 ที่มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในงานครั้งนี้ก็คือรุ่น Ninja H2 SX รถสปอร์ตทัวริงเครื่องยนต์ 4 สูบเรียง 1,000 ซีซีบล็อกพื้นฐานเดียวกันกับรุ่นของ Ninja H2 มี supercharge เป็นตัวอัดอากาศเข้าสู่ห้องเผาไหม้เพิ่มพลังแรงม้าสูงสุดได้ถึง 210 แรงม้าเมื่อทำงานเต็มที่กับระบบ ram air โดยแรงม้าปกติที่ทำได้ก็คือ 200 แรงม้านั่นเองครับ Kawasaki เปิดราคา Ninja H2 SX ในครั้งนี้อยู่ที่ 1,090,000 บาท ถ้าจะบอกว่า Ninja H2 SX รถสปอร์ตทัวริงในครั้งนี้เป็นมอเตอร์ไซค์ที่มีความเร็วความแรงสูงสุดในกลุ่มของสปอร์ตทัวริงก็สามารถพูดได้อย่างเต็มปากเต็มคำใครที่ขี้เมื่อยนะครับไม่ต้องการขี่ซุปเปอร์สปอร์ตก้มหลังต้องมาดูตัวนี้ครับมันคือสปอร์ตทัวริงที่ขับขี่ง่ายๆ สบายๆ แต่แฝงไปด้วยอัตราเร่งและความเร็วที่รุนแรง น่าจะเป็นการเพิ่มความสะใจให้กับกลุ่มผู้ใช้มอเตอร์ไซค์แบบสปอร์ตทัวริงที่ต้องการความเร็วไม่น้อยหน้าไปกว่าซุปเปอร์สปอร์ต 1,000 ซีซีทั่วๆไป ซึ่งก็คาดว่า Ninja H2 SX จะได้รับการตอบรับจากคนไทยมากกว่า Ninja H2 รุ่น Super Sport 1,000 ซีซีไปดูตัวจริงกันครับ ที่งาน Motor Expo 2017 พร้อมส่งมอบในช่วงเดือนมกราคม ปี 2561 ที่จะมาถึง เอาละครับ เวลาในเบรกนี้ก็หมดลงแล้ว พบกันต่อในช่วงหน้าพักสักครู่ครับ